สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้จะพามา สอนเรื่องช็อปเบรก ช็อปเบรกนะครับช็อปเบรกหลายๆคน ใช้ไม่เป็นว่าใช้ยังไงมาดูกันเลยครับ มาตอนนี้มาถมดินหน้างานนะครับ ถมดินหน้างานนะครับ บรรยากาศโดยรอบนะครับ วิกเตอร์500ครับ ระบบไฟฟ้า จมไหมจมไหม ดับนะครับ วิ่งหน้างานก็เป็นอย่างนี้ครับวิ่งหน้างาน ขรุขระ เป็นพื้นอุกกาบาตนิดหน่อย ใจเย็นนะครับเดี๋ยวจะมาบอกเรื่องการใช้ช็อปเบรกช็อปเบรกคืออะไรครับช็อปเบรกคือการเบรก เครื่องโดยที่เราไม่ต้องแตะเบรก แต่ทำให้รถชะลอความเร็วได้ โดยที่เราไม่ต้องแตะเบรก นั่นคือการใช้ช็อปเบรก จำเป็นนะครับในการลงเขาทางชัน ทางลงเขาขึ้นเขาจำเป็นต้องใช้มาก เพราะรถบรรทุกไม่เหมือนรถเล็กนะครับรถเล็กเหยียบเบรกยังไงก็ไม่ไหม้ แต่ถ้ารถบรรทุกเหยียบเบรกบ่อยๆเบรกไหม้นะครับเบรกไม่อยู่นะครับตายนะครับ ตายสถานเดียว เพราะนั้นต้องให้ความสำคัญกับทุกอย่างนะครับรถบรรทุก ทุกอย่างมีความสำคัญหมดครับจำเป็นต้องใช้ เดี๋ยวจะบอกว่ามันอยู่ตรงไหนใช้ยังไง นะครับผมกำลังไปขึ้นดินอยู่นะครับ นี่นะครับ ช็อปเบรกสัญลักษณ์รูปจะเป็นอย่างนี้นะครับ เห็นไหม เนี่ย ตัวเนี้ย เวลาใช้ก็ ดีดลงนะครับดีดลง แต่ตอนนี้ยังไม่ทำงานนะครับรถจอดอยู่ ยังไม่ทำงานรถเพราะรถจอดอยู่ แต่เราใช้ความเร็วปุ๊บ มันก็ยังไม่ทำงานมันจะทำงานตอนเราถอนคันเร่ง เปิดไว้ก็ได้ครับ เปิดวิ่งก็ได้แต่มันจะไม่ทำงานเราเป็น automatic นะครับ มันจะทำงานนะต่อเมื่อเราถอนคันเร่ง แล้วมันจะทำงาน มันจะตัดระบบเองตัดรอบเครื่องเอง เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวผมจะ ทำให้ดู ตอนนี้ผมเปิดเอาไว้นะอันนี้ปิดก็ดันขึ้น เปิดก็ดันลงปิดก็ดันขึ้นนะครับ อันนี้ผมจะเปิดเอาไว้ เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมขึ้นดินเสร็จก่อน เดี๋ยวจะมีสัญลักษณ์ขึ้นตรงนี้ รูปช็อปมันจะขึ้น เวลามันทำงานนะครับเดี๋ยวเสียงเครื่องก็จะ เดี๋ยวจะได้ยินเสียงรอบเครื่องว่ารอบมันจะลงรอบตัวเนี้ย รอบเนี้ยจากสูงๆปุ๊บมันช็อปทำงานมันจะลงเองปุ๊บทันทีเลยมันจำเป็นมากนะครับตอน ลงเขาลงทางชัน สำคัญมาก เดี๋ยวค่อยดูนะครับ ปลอดภัยต่อชีวิตเรานะครับ สักครู่นะครับ ขึ้นดินอยู่แมคโครกำลังตักดินให้ผมอยู่ ช็อปเบรกนี้จะใช้ตอนทางลงเขานะครับ หรือว่าถอยลงเขาหรือเดินหน้าลงเขาอย่างเงี้ย ไม่ใช้ในทางตรงนะครับปกติแล้วจะไม่ใช้ ในทางตรงทางเรียบเราจะไม่ใช้นะครับ ทางโค้งก็จะไม่ใช้เหมือนกัน ต้องใช้งานให้ถูกวิธีนะครับ อยากรู้เรื่องอะไรสอบถามได้นะครับสอบถามมาคอมเมนต์มาได้ครับ ด่าได้ครับด่าได้ไม่ว่ากันว่าผมไม่ได้ยินนะครับ <laughs> พร้อมละ มาดูกัน เข้าหนึ่งออกเลยนะครับ หนึ่งออกแล้ว ฟังเสียงเครื่องครับผมยังเร่งเครื่องอยู่ตอนนี้ เดี๋ยวไปดูตอนลงเขาดีกว่าลงมันจะมีลงเนินเดี๋ยวให้ดูลงเนินชัดๆเลย อยากรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับรถสอบถามได้นะครับ คอมเมนต์ไว้ได้ด้านล่างนะครับเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปตอบปัญหา ตอบให้ชัดเจน ดูนะครับ รอบเครื่อง แล้วผมจะผ่อนแล้วนะทีนี้ผมจะยกตีนออก นี่เห็นไหมครับ สีเหลืองๆเมื่อกี้ แล้วผมจะเร่งแรงๆเลยเร่งให้รอบเขียวขึ้นสูง เอาจะผ่อนแล้วนะ เห็นไหมครับมันจะ ตัดลงมาเลยไอ้สีเหลืองนี่จะทำงานทันทีเดี๋ยวผมแตะคันเร่งหน่อย หายขึ้นมาอีกปล่อยเห็นไหม เห็นไหมรู้สึกว่ารถมันจะช้าลงทันทีนี่ครับ นี่แหละการใช้ช็อปเบรกเนี่ยมันจะหยุด ชะงักทำให้ความเร็วอยู่ในระดับปกติ ไม่ให้มันไปเร็วเกินปกติไม่ให้รอบมันเกิน โอเคนะครับ เข้าใจแล้วนะครับ ผมเข้าใจกันดีแล้วนะครับพี่น้อง ทุกท่านสมาชิกคนขับรถหรือ คนใหม่เด็กใหม่ๆอาจจะเพิ่งหัดขับรถนะครับอาจยังใช้ไม่เป็น ก็เอาเทคนิคดีๆไปใช้กันนะครับ มีอะไร อยากรู้เกี่ยวกับเรื่องรถเกี่ยวกับระบบรถไฟฟ้าเกียร์ธรรมดาก็ ถามมาได้ครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปมา อธิบายให้ฟังแบบเห็นภาพชัดเจน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ สวัสดีครับ